อ่า โบวิ่งระวังลื่นนะฮะอายเขาคนเยอะ ขอบคุณครับ มาฝั่งนี้ ขอบคุณครับถ่ายรูปได้เลยฮะขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ ถ่ายรูปได้เลยฮะ
ไม่ให้น้องมาถ่ายให้จะได้ชัด
โอเคขอบคุณนะครับ มา
แม่อะไรแม่ วังน้อยโอ้โหมาจากวังน้อยเลยเหรอ
โอเคขอบคุณครับ ให้พัดหรือว่าให้เซ็น ให้เลย ขอลายเซ็นขอปากกาด้วยสิ ไม่มีโบมีปากกาไหม เดี๋ยวเอามาเอาปากกามา รอแป๊บนึงนะขอยืมพัดก่อนนะร้อน นะได้ทุกคน มองไม่ค่อยเห็นเลยไฟมันแยงตามั้ง กินเข้าไปในดวงตาขอบคุณครับ จ๋า มาจากขอนแก่นเลยเนาะ คิดถึงด้านก็เลยมาจากขอนแก่นเลย อยากมาดูสักที ขอบพระคุณมากครับคุณนะครับจับมือจับมือ จ้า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  ครับผม ขอบคุณครับ กล้องไหนนะครับ โอเคครับ โอเคขอบคุณฮะปากกามาได้ยังโอเค เพลงต่อไปจัดมาได้เลยจ้ะ ของพี่คนนู้น รอวันเธอว่างจัดมาได้เลยครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณมาลัยด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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  ขอเวลา3 นาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมา น้องรักใคร อยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า น้องรู้ไหมน้องพี่รอเวลา รอวันควันตาวางรัก จะขอสมัครเป็นแฟนขวัญตาจะขอสมัครเป็นแฟนขวัญตามีเวลาให้พี่บ้างไหมแล้วจะมีเวลา ให้พี่บ้างไหม ขอบคุณครับของกินเพียบเลย ขอบคุณครับครับ จ้าจ้าจ้า โอ้ทำไมน้องทำเมินและหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ขอบคุณครับ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา มีเวลาให้พี่ปีไหนและจะมีเวลาให้พี่ปีไหน โอ้ทำไมน้องทำเมินอันหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา มีเวลาให้พี่ปีไหนและจะมีเวลาให้พี่ปีไหน ปีนี้นะปีนี้ เช็ดเหงื่อ ขออนุญาตเช็ดเองนะแม่เดี๋ยวแป้งออกหมดคนจำไม่ได้ ต้องค่อยๆซับ โอเค